สวัสดีครับผม สวัสดีพี่น้องตอนสวยๆครับ ตอนนี้เราก็มาถึงอาณาจักรสาวน้อยเพชรบ้านแพงแล้ว ตอนนี้ผมเหยียบเวทีสาวน้อยลำเพลินโชว์อยู่นะครับ สูงมากเลย สูงคักอีหลีสูง จักชั้น หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม ป๊าด ยิ่งใหญ่อลังการครับผมเวทีสาวน้อยลำเพลินโชว์ ตอนนี้สี่โมงเช้านะครับ ผมเพิ่งลงรถ บ่แน่ใจว่าเพิ่นมาฮอดยามใด เราเดินทางมาจากบางปะกง ถึงบ้านแพงห้าร้อยกิโลนะครับ เออ รถบัสบ่ทันมาจักคันบ่
บ่มีของเฮานี่ฮอดก่อนหมู่สองคัน อืม พวกเฮานี่ฮอดก่อนหมู่ ขาพี่กุ้งพี่กุ้งแป้นมันเขามาใส่ขาใส่รถพี่กุ้ง ของพี่เอขี่บ่ได้แม่ไปหานางแล้วว่าหั่น ขี่ไม่ได้ไม่ได้เปลี่ยนแบบนะ
แม่เอาเสื้อผ้าอยู่บ่นี่ เสื้อผ้า
บ่เอาดอก อืม
เอาหยังแหน่
บ่หยังดอก
ที่โต
เอาแต่โตไปซักติล่ะเอาลงไปซักติล่ะ ล่นแล้วเขาไม่โดมมึงแน่พุ่น พุ่น
อยากให้โอนเลขบัญชีให้
เสื้อแขนยาวแม่มีบ่ทั้งหัน โอ้สุดเคลื่อน หลุดคือพังลงสั่นลูกหล่ะ คนลงมาหยังกะตาบ่ค้านถือบ่ หางสุดนี่แหม
มองมีหน้าครับ เอาได้บ่ได้ลูก ไม่รู้จักให้เลย
เดี๋ยวตัวสีเทาสีฟ้าเด้อ
สีได้ก็ได้เบิดว่าแต่เป็นเสื้อแขนยาวแม่บ่มีเสื้อแขนยาวใส่ได้ตัวนั้นไว้แต่ซักแล้วเอามาลงมา แต่กางเกงก็บ่ได้ใส่ขายาวมาอยู่แต่เมื่อคืนนี่ใส่ขาสั้นนั่งรถมานี่ ร้อนแดดแสบให้ มันมีกางเกงขายาวแม่บ่ในกระตาผมจะกระตาเป็นหยังกระตาผ้าใส่แล้วบ่
ไม่ได้ไป
มึงเกงขายาวให้แม่ก่อนนะมีบ่ เอาห่อนขาเด้นี่ นี่นี่มีบ่ มีมีมีแม่เห็นแล้วอยู่พุ่นฟังพุ่น อืม
นี่เนาะ
นั่นล่ะเดี๋ยวแม่จะไปเปลี่ยน
เดี๋ยวเอาไปซักบ้านนี่
ผ้าห่มแดงไปเอาลงมาไว้ในจากหน้ารถเอาไปซัก โอ้
อยากเอาไปหากินดอก ซักผ้าก่อนบ่มื้อแลงกับมื้ออื่นเช้า
หืม ง่ายเลยเนาะ
หมอลำ
อืม
หน่อยมันเป็นหมอลำใหญ่
สาวใหญ่ลำเพลินโชว์พุ่นล่ะ
เป็นชื่อที่ที่ตลาดอยู่
ฮะ
ที่ตลาด
เอ้ยรถน้ำมาแล้ว
กีฬาสีขาวมาก
เออ
ที่เป็นที่สู้กีฬาใหญ่
ใหญ่อีหลีนี่ตรงเนี้ยบันไดขันบันไดลงมาจากเขาไดสั่นนี่
แค่ของเรามันก็โอเคเลยที่มันแต่ว่าของเรามันมีแค่อังกฤษกับจอขั้นเฉยมันก็เลยดู โอ๊ยบ่จ้างได้นี่
อืม
หางเครื่องรุ่นนี่นะ
<laughs>
โอ้เอาคู่เอ๋มาใส่ เอาผุ่นมาใส่ผุ่น ในพื้นที่หนึ่งผุ่น เส้นจี
โกโก้เย็นแก้วเนื่องจ้าคุณแม่
เส้นบอก
เออนั่นแหละ เอา เอาหาหมองว่างเขาโอ้ยเก้าอี้ว่างในวอเป็นเก้าอี้โต๊ะใสๆอ่ะ ว่างไว้ก่อน นี่นี่ว่างได้สะอาดด้วยนี่ว่างได้ อืม เอานี่ละ ถ้าพี่กุ้งมาแม่ว่าสิไปเปิดห้องนอนได้นี่
บ่
อืม นอนแซ่บๆหอนๆเอา ซักผ้ากับผมเลยมามาซัก
รถเราเราบ่ใส่บ่
เอารถจอดอยู่นี่คุณเกียร์รถอยู่น้ำมันผลใส่ก็มาขึ้นอะไรตัว เอาเอาปิดคลิปแล้วล่ะนี่
ไปหาซื้อน้ำก่อน
นั่นดีนะแม่สั่งไว้ไปเอาที่ไหน
โอเคครับผม ขอบคุณทุกกำลังใจสวัสดีครับ